สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาทำ น้ำยา อเนกประสงค์หรือว่าน้ำยาล้างจานนะคะ อันนี้ บ้านไร่วังพยอมจะซื้อมาสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ คือเป็นหัวน้ำยาที่เราจะต้องมาผสมน้ำ เอาเองนะคะ อันนี้จะมีขายตามสหกรณ์ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะมี2ถุงนะคะ ในราคา150 บาท ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ1ถุงนี้ก็1กิโลนะคะ เขาจะมีมาให้2ถุงก็คือ2กิโล ก็150 บาทนะคะ เราจะใช้ได้ประมาณ 8-9 เดือนนะคะ ที่ว่าใครใช้ล้าง ตามร้านค้าร้านอาหารนะคะ ก็จะได้ประมาณ8เดือน 7-8 เดือนนะคะ ถ้าอย่างชาวบ้านเราอยู่กันน้อยคนล้างถ้วยชาม ขัดหม้อไม่มากก็จะอยู่ประมาณ เกือบ1ปีเลยนะคะ เป็นการลดรายจ่ายของ พวกเราชาวบ้านนะคะ ตอนนี้อะไรๆก็ต้องประหยัดกันหมดนะคะ เมื่อเราเทหัวเชื้อแล้วเราก็จะใส่ถังแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ไม้เป็นไม้ไผ่แบบนี้นะคะ แล้วก็คนหรือจะใช้ท่อ PVC ก็ได้นะคะ คนแบบนี้เลยนะคะ คนอยู่ประมาณ30 นาที คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อย่าไปคนย้อน อย่าคนย้อนแบบนี้นะคะ จะทำให้เส้นใยของเขาเนี่ยขาดเวลาเราใส่น้ำลงไปแล้ว น้ำ เวลาเราคน มันก็จะกลายเป็นก้อนเป็นชิ้นเล็กๆๆดูไม่น่าใช้นะคะ ก็คือไม่ใสกิ้งเหมือนกับที่เขามีขายตามท้องตลาดกันนะคะ เราจะใส่น้ำอย่างนี้ประมาณ6 ลิตรนะคะ หรือถ้าใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้ แต่ก็จะไม่ค่อยเข้มข้นนะคะ แต่ถ้า1กิโลนี่ใส่น้ำ6ลิตรนี่จะพอเหมาะเลยนะคะ เมื่อเราคนครบ20 นาทีนะคะ เราก็จะเอาน้ำทยอยใส่ ครั้งละลิตรนะคะ แล้วเราก็คน ให้ เข้ากันดีแล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ อย่าใส่ทีเดียว ครบเลย6ลิตรนะคะ จะทำให้ เป็นก้อนนะคะ ทำให้ดูไม่น่าใช้นะคะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นกลายเป็นข้นขาวดู ไม่ดีนะคะ เราต้องกวนหรือว่าคนให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำมาครบ 6 ลิตรแล้วนะคะ เราก็จะกวนต่อไปอย่างนี้อีกประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็พักทิ้งไว้อย่างนี้ค้างคืนนะคะ เพื่อให้ฟองของเขานะคะเนี่ย ฟองที่เป็นฟองแบบนี้นะคะ ยุบลงก็จะได้แต่น้ำสีเหลืองใสๆนะคะ เหมือนที่เขาขายตามท้องตลาดทั่วไป เราก็สามารถที่จะกรอกใส่ขวด เอาไว้ใช้ได้ต่อไปนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกวิธีทำน้ำยาล้างจานอย่างง่ายๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ